จับตาจะเป็นดราม่าอีกไหม หลังจากนาบิลโพสต์ระบายความในใจในไฟท์ที่เจอกับซุปเปอร์เล็กล่าสุดในศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสอง ทางด้านนาบิลโพสต์ไว้แบบนี้มีสะเทือน ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าระหว่างนาบิลกับซุปเปอร์เล็กนั้น ในไฟต์ล่าสุดที่ศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับทั้งคู่นั้นก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นการชิงเข็มขัดแชมป์มวยไทย รุ่นเบนตัมเวทที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นเป็นเจ้าของตำแหน่งอยู่นะครับแต่เนื่องจากทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นค่าน้ำไม่ผ่าน จึงทำให้ ONE Championship นั้นต้องริบเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทย รุ่นเบนตัมเวทของซุปเปอร์เล็กส่งผลให้นะครับแชมป์มวยไทยรุ่นเบนตัมเวทนั้นว่างลงทันทีนะครับเมื่อซุปเปอร์เล็กนั้นค่าน้ำไม่ผ่านและทาง ONE Championship ให้ไปเติมค่าน้ำให้ผ่านน้ำหนักของซุปเปอร์เล็กนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปอนด์ก็ได้ไปคุยเจรจากับทางด้านนาบิลโดยทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับได้เสนอเงินค่าตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าตัวทั้งหมดเนี่ยให้ทางด้านนาบิลและก็ชกในกติกามวยไทย สาม ยก นาบิลชนะนะครับก็ไม่ได้เข็มขัดแชมป์มวยไทย ถ้านาบิลแพ้นะครับเขาก็ยังคงเป็นแชมป์เฉพาะกาลอยู่ ในที่สุดทั้งคู่ก็ตกลงตามนั้นนะครับนาบิลก็โอเคข้อเสนอที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กได้เสนอไปนะครับในที่สุดทั้งคู่ก็ชกมวยไทยเบนตัมเวทสามยกนะครับผลการชกก็ทราบกันไปแล้วว่านาบิลโชว์ความเป็นสุดยอดนักมวยไทยของยุคนี้นะครับเมื่อปราบซุปเปอร์เล็กลงได้อย่างราบคาบ จนแฟนมวยทั่วโลกแฟนมวยไทยถึงกับอึ้งถึงการพัฒนาของนาบิลนะครับแม้แต่เอ็ดมินเองก็ต้องยอมรับแล้วนะครับว่านาบิลสมัยนี้ยุคนี้ตอนนี้เนี่ยหาคนสู้ยากจริงๆนะครับในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์เนี่ยใครจะไปชนะน้องเขาได้นะครับแม้กระทั่งซุปเปอร์เล็กเนี่ยต้องพูดตามความเป็นจริงว่าแพ้แบบขาดลอยโดนถล่มยับนะครับและก็ในยกที่หนึ่งเนี่ยรอดพ้นการถูกน็อกเอาท์ไปได้แบบเฉียดฉิว การชนะซุปเปอร์เล็กในช่วงท็อปฟอร์มได้ขนาดนี้นะครับบ่งบอกได้เลยว่านาบิลนั้นไม่ได้มีดีแค่สูง แต่มีในส่วนของอาวุธ ไอ คิว มวย และก็การผสมผสานนะครับกีฬาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นคาราเต้เทควันโด รวมทั้งมวยสากลนะครับซึ่งนาบิลนั้นสามารถใช้ศาสตร์ต่างๆเนี่ยมาผสมผสานและก็อาศัยในเรื่องของความได้เปรียบสูงที่เหนือกว่านักสู้คนอื่นๆในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์แต่ส่วนสูงก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับนาบิลนั้นมีมากกว่าส่วนสูง เจ้าตัวมีทั้งความหนักหน่วงของอาวุธ การใช้ศอกใช้หมัดใช้เข่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ เขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือดาวรุ่งแห่งยุค และเขานั่นแหละจะก้าวขึ้นมาเป็นตำนานบทใหม่ของวงการมวยไทยบ้านเรานะครับรวมทั้งคิกบ็อกซิ่งด้วย ยังไงก็ติดตามนะครับ แล้วก็ทั้งคู่นั้นก็มีโอกาสที่จะเปิดศึกภาคที่ สาม ก็ยังแอบหวั่นใจเลยนะครับว่าเปิดศึกภาคที่ สาม ในครั้งนี้เนี่ยซุปเปอร์เล็กนะครับจะใช้กระบวนท่าหรือว่าจะมีแผนอะไรมารับมือกับนาบิลเพราะไฟท์ที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านนาบิลโชว์ความสามารถโชว์ความเป็นสุดยอดมวยไทยเนี่ยทำให้เล็กของเรานั้นดูห่างไปเลย หลังจบศึกไปนะครับก็คาดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ น่าจะไปติดตามข่าวสารเรื่องอื่นแต่ล่าสุดนะครับทางด้านนาบิลนั้น ได้ระบายความในใจหลังจากที่สามารถเอาชนะซุปเปอร์เล็กนะครับและก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาเนี่ยทางนาบิลนะครับได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับโดยเจ้าตัวนะครับขึ้นต้นด้วยหัวใจสามดวงที่แตกสลายและตามด้วยข้อความดังนี้ โดยทางด้านนาบิลนะครับได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้รู้สึกเสียใจนะครับในครั้งนี้ที่ไม่สามารถคว้าเข็มขัดกลับบ้านมาให้ครอบครัวผมได้ถึงแม้ว่าผมจะชนะในไฟนี้และทำให้ครอบครัวรวมถึงทีมงานของผมนั้นภูมิใจในตัวผมซึ่งผมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดผมยังคงไล่ล่าเข็มขัดเส้นนี้ต่อไปเพราะตอนนี้มันกลายเป็นเป้าหมายที่สองของผมไปแล้วเขาให้ผมเลือกอยู่สองทางทางเลือกแรกปฏิเสธการขึ้นชกเพราะคู่ต่อสู้ไม่พร้อมชกในกติกาห้ายกเพราะน้ำหนักตัวของเขาเกินแล้วก็ต้องลดน้ำหนักถึงสามครั้งผมเข้าใจว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันเหนื่อยมากแล้วพี่เขาก็เหนื่อยกับการลดน้ำหนักมากๆเช่นกันทางเลือกที่สองยอมชกในกติกาสามยกแต่ไม่มีการชิงเข็มขัดซึ่งสำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องที่เสียเปรียบเพราะผมน้ำหนักน้อยกว่าและไม่ต้องชกห้ายกจึงกลายเป็นข้อได้เปรียบของเขาแต่ผมก็ยอมขึ้นชกเพราะผมไม่อยากปล่อยให้โอกาสในการแก้มือครั้งนี้เนี่ยเสียไปการชกครั้งนี้อยู่ในรุ่นเบนตัมเวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ผมน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ปอนด์เขาน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสอง ปอนด์ และนาบิลก็ได้ตะกล่าวต่อไปว่านะครับผมได้รับค่าชดเชยน้ำหนักเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าตัวของเขาตามกติกาและผมเลือกขึ้นชกตามทางเลือกที่สองคือไม่ชิงเข็มขัดชกแค่สามยกเพราะผมอยากชกมากๆตอนนี้เนี่ยผมอยากพูดถึงข้อเสียเปรียบที่ผมมีในช่วงฝึกซ้อมไฟนี้นะฮะหนึ่งเลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ควรขึ้นชกเพราะผมมีการซ้อมมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และตั้งใจจะพักบ้างผมฝึกหนักมาตลอดและเจอกับคู่ต่อสู้ที่โหดมากๆมาแล้วหลายไฟข้อที่สองมือขวาของผมเนี่ยยังไม่หายดีจากไฟที่เจอกับนิโคมันยังหายแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองและตลอดแคมป์ฝึกซ้อมเนี่ยผมใช้มือขวาเต็มที่ไม่ได้เลยข้อที่สามแคมป์ฝึกซ้อมครั้งนี้เนี่ยอยู่ในช่วงรอมฎอนผมต้องเสียเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์เพื่อปรับตัวให้เข้ากับตารางเวลาการฝึกและสุดท้ายนี้นะครับผมไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับไฟนี้แต่ผมเนี่ยไม่เคยบ่นเลยและทำทุกอย่างถูกต้องผมชั่งน้ำหนักไม่มีอะไรผิดพลาดแต่ก็ยังไม่ได้รับของขวัญชิ้นที่สวยงามกลับไปให้ครอบครัวที่บ้านนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกน้อยใจและที่สำคัญจับตาจับคำพูดนี้ดีๆนะครับทุกคนฮะนาบิลได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับจุดสำคัญเลยเนี่ยคลายแม็กเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีประเด็นต่อเนื่องสะเทือนไปถึงใครหรือเปล่านะครับนาบิลได้กล่าวไว้ว่าค่าตัวของผมเนี่ยน้อยกว่าคู่ต่อสู้ของผมเนี่ย สามถึงสี่ เท่าแต่ผมยังลงทุน จ้างนักโภชนาการเพื่อให้อยู่ในฟอร์มที่เป๊ะและก็มากที่สุด แต่เนี่ยก็เป็นการลงทุนครับ นั่นก็เป็นข้อความล่าสุดนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นสามารถเอาชนะซุปเปอร์เล็กไปได้นะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ามีประเด็นปัญหาในเรื่องของน้ำหนัก แต่ก็ตกลงคุยกันชกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและก็นาบิลเองนั้นก็พร้อมที่จะขึ้นชกเพราะถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนะครับจะไม่ชกในไฟต์นี้ก็ได้แต่นาบิลก็เลือกที่จะขึ้นชกก็ต้องรับตามข้อตกลงนะครับก็อาจจะรู้สึกน้อยใจนะครับจึงทำให้นาบิลโพสต์ในลักษณะประมาณนี้ออกมาแต่ประเด็นนะครับนั่นก็คือประโยคท้ายเนี่ยรู้สึกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะสะเทือนนาบิลนั้นค่าตัวน้อยกว่าคู่ต่อสู้นะครับซึ่งคู่ต่อสู้ก็คือซุปเปอร์เล็กนั่นเองซึ่งรายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันมากเลยนะครับอย่างที่นาบิลแจ้งเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เท่าตัว แต่ถึงแม้เจ้าตัวจะมีรายได้น้อยกว่านะครับแต่เจ้าตัวก็พร้อมในการที่จะลงทุนจ้างนักโภชนาการ มาดูแลในเรื่องของน้ำหนักตัว มาดูแลในเรื่องของค่าน้ำในตัวนะครับจนทำให้เจ้าตัวนั้นแทบจะไม่เคยมีปัญหาไม่มีปัญหาเลยดีกว่านะครับในการขึ้นชกในศึก ONE เนี่ยกว่า แปด ไฟต์เก้า ไฟต์ที่ชกมาแล้วเนี่ยไม่เคยมีไฟต์ไหนที่นาบิลมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก ถึงแม้เจ้าตัวจะตัวสูงใหญ่นะครับแต่ก็ต้องถือว่าระเบียบวินัยความเป็นมืออาชีพของนาบิลนั้นมีสูงมากๆเลยนะครับและก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยประโยคท้ายนี้เนี่ยน่าจะสะเทือนถึงนักมวยหลายๆคนนะครับที่อยู่ในระดับแชมป์โลก หรือว่าเป็นมืออาชีพอยู่ในระดับโลกเนี่ยให้หันมาดูแลมาลงทุนในเรื่องของโภชนาการในเรื่องของการชั่งน้ำหนักในเรื่องของการฟิตซ้อมให้เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับอย่าให้มีเหตุการณ์ในลักษณะประมาณนี้เกิดขึ้นกันบ่อยเพราะหนึ่งก็คือนักมวยนะครับก็จะขาดความน่าเชื่อถือในแฟนมวยนะครับและก็อาจจะทำให้ผู้ติดตามผู้ชื่นชอบนั้น ลดน้อยลงไปส่งผลต่อในเรื่องของรายได้ และยังส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ขององค์กร ONE Championship นะครับที่ไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้เลย ปล่อยให้นักมวยดัง ๆ นักมวยมืออาชีพเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของค่าน้ำเนี่ยอยู่บ่อยครั้งมากๆเลยนะครับจนเป็นเรื่องล้อของแฟนมวยต่างประเทศจนเป็นเรื่องล้อของแฟนมวยฝั่งตรงข้ามนะครับที่ชอบเอาในเรื่องของปัญหาพวกนี้มาล้อ ONE Championship ยังไงก็ขอฝากนักมวยทุกคนนะครับเมื่อมีรายได้เมื่อสามารถที่จะลงทุนได้ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเนี่ยก็ลงทุนในเรื่องของการดูแลการชั่งน้ำหนักให้มันเป็นมืออาชีพมากขึ้น และก็ส่วนในประเด็นนี้นะฮะก็ไม่อยากที่จะไปพูดอะไรมาก และก็เพื่อนๆแฟนมวยมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะฮะจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ก่อนใครแน่นอน